Love with you, love with you. Feels so true, feels so new.
แสงสวยมากด้วยเขาบอกว้าว
Love with you, love with you. Every moment just me and you.
ไปค่ะ ตัวเองแบบไม่วัยรุ่นแล้วตอนนี้
คำว่า teen ไลฟ์บ่อยๆนะ
เขาเรียกพี่ว่าลุงนะ
เรียกได้ไม่ว่าอะไรหรอก
ไม่ได้
Every day shining bright.
ข้าไม่ว่าอะไรหรอกอยากเรียกก็เรียก
คาวะ
In your eyes I see the light.
นี่ คือ มากเลยครับ อันนี้คือเขา ส่งให้ตอนที่เป็น
Laugh and dance through the night.
โอ้โห
เขาเป็นค่ะอุ้ยเขา มา
Can't believe this feels so right.
เรียก
เอ้ยเขาเป็นค่ะ
คาวบอยครับค่า ข้าวของส่งครับ
Love with you feels like a dream.
วันนี้ นี่ไงช่วงนี้มาร้านบ่อย
Never wanna wake, it seems.
เขาบอกว่าสลับแว่นให้เดนิสใส่หน่อย
Holding hands under the stars.
แต่มันจะหล่อเกินนะ
ต่อไปหรือเปล่า
With you, I can go so far.
พี่ถอดเลย
ไม่ได้ใส่ได้
พี่ถอดคืนเลย นี่
เห็นมันไม่ได้
Every day shining bright.
สายตามากครับอันเนี้ยนิดหน่อยไม่เยอะ
In your eyes, I see the light.
อยู่กับยังไงดีอะ
Laugh and dance through the night.
ง่ายสุด
อู้ขอบคุณค่ะ
อันนี้คือ
Can't believe
2 ล้าน
หนึ่งสองสาม
this feels so right. Love with you, love with you.
อันเนี้ย
Feels so true,
เก่งกว่าไปวิ่งอีกเหรอ2 ล้านแล้ว มันเป็นยังไงอะ
feels so new.
ลุยต่อ
เยี่ยมครับ
สู้ๆครับ
Love with you, love with
เจอกัน
ถ้าเก่งล่ะ
you. Every moment just
สวยมาก
บาย
me and
สวยมากครับ
ค่ะ ไปค่ะฝันดีครับ
ไปครับทุกคน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอากดยังไงอะ
บาย